สวัสดีค่ะ ครูนุ๊กนะคะ ในวันนี้ครูนุ๊กจะมาสอนโจทย์ปัญหาคูณหารเศษส่วนนะคะ พร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ก็ไปเริ่มอ่านโจทย์ก่อนนะ ข้อที่หนึ่ง เขาบอกว่าที่ดินเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด สามสิบ ไร่นะ อ่า สามสิบ ไร่ แล้วเขาบอกว่าแบ่งเป็นแปลง แปลงละ หนึ่งส่วนสี่ ไร่ เขาถามว่า จะแบ่งที่ดินได้กี่แปลงนะคะคืออันนี้เขาให้เขียนวิธีคิดด้วยเนาะ ครูนุ๊กก็จะใช้รูปภาพนะคะไปอธิบายนะ เดี๋ยวครูนุ๊กจะวาดที่ดิน สามสิบ ไร่ก่อน ครูนุ๊กจะวาดเป็นแบบนี้นะ อ่า อันนี้เป็นกรอบสี่เหลี่ยม เป็นบาร์โมเดลนะคะ ก็คือตรงเนี้ยให้ ตรงเนี้ยเป็นที่ดิน ที่ดินเนี่ยก็คือทั้งหมดตรงเนี้ย คือ สามสิบ ไร่ สามสิบ ไร่ ทีเนี้ยเราต้องแบ่งเป็นแปลงใช่ไหม แปลงละ เท่าไหร่นะคะ หนึ่งส่วนสี่ใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวครูนุ๊กเปลี่ยนสีก่อน อ่ะ ต้องแบ่งเป็นแปลง แปลงละ หนึ่งส่วนสี่ไร่ อ่ะ อันนี้ก็คือ หนึ่งส่วนสี่ อันนี้คือได้หนึ่งแปลงแล้วถูกปะ ก็ต้องแบ่งอีก เป็นแปลงละเท่าๆกันคือ หนึ่งส่วนสี่แบบนี้ จะได้กี่แปลงล่ะ ก็คือหนูต้องแบ่งตรงเนี้ยให้หมดเลยถูกปะ ให้จนถึงอันสุดท้ายเลยถูกไหม หนึ่งส่วนสี่ ตรงนี้ แปลงละ หนึ่งส่วนสี่ไร่จะได้กี่แปลง สังเกตนะมีทั้งหมด สามสิบ ไร่ แบ่งออกเป็นแปลง แปลงละ หนึ่งส่วนสี่ไร่เท่าๆกันถูกไหมคะ จะได้กี่แปลง ก็คือการอะไร การหารถูกไหม เพราะว่ามันมีคำว่าอะไรคะ นี่ เพราะมันมีคำว่าแบ่งไง แล้วแบ่งต้องแบ่งเท่าๆกันด้วย อันนี้ก็คือการหารนะคะ ก็คือมาต่อไป ทำได้แล้วเนาะ ประโยคสัญลักษณ์ของเราใช่ไหม เราจะเขียนเป็น สามสิบ ใช่ไหม แบ่งออกเป็นแปลง แปลงละ หนึ่งส่วนสี่ เท่ากับเท่าไหร่ อันนี้ก็ว่าไปนะคะ ก็ไปเขียนกันได้เนาะ อ่ะ ทีนี้เรามาเขียนวิธีทำนะคะ เขาบอกว่าวิธีทำ อ่ะ เขียนอันแรกก่อน สีชมพูตรงนี้ ที่ดิน สามสิบ ไร่ หนูก็เขียนไปก่อนแบบนี้ สามสิบ ไร่ แบ่งออกเป็นแปลง แปลงละ หนึ่งส่วนสี่ไร่ คุณหนูก็จะเอา หนึ่งส่วนสี่ มาเขียนตรงนี้นะคะ น้องหนูก็ลอกตามมาเลยนะ อ่ะ จะแบ่งที่ดินได้กี่แปลง จะแบ่งที่ดินได้กี่แปลง หนูก็ต้องเอาสองตัวนี้มาหารกันใช่ไหมคะ ก็จะเป็น สามสิบ หาร หนึ่งส่วนสี่ แบบนี้เนาะ อ่ะ ทำยังไงล่ะ ทำยังไง การหารจำได้ไหม คิดตรงนี้นะ สามสิบ เปลี่ยนหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วนใช่ไหม หนูก็จะได้ สี่ ส่วนหนึ่งแบบนี้เนาะ อ่ะ สามสิบคูณสี่ได้เท่าไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช่ไหม สี่ สามสิบสอง ก็จะตอบได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ แปลงนะคะ แบบนี้ โอเคไหม ก็คือการหารใช่ไหม เดี๋ยวครูนุ๊กเขียนไว้ตรงนี้นะ หารทำยังไง หารเศษส่วนเนาะ จำได้กันหรือเปล่า อันนี้ก็คือตัวตั้ง เขียนเหมือนเดิมใช่ไหม เหมือนเดิม อ่า อันนี้คือข้อหนึ่งนะ อันที่สอง เปลี่ยนเครื่องหมายหารไปเป็นเครื่องหมายคูณก็คือตามนี้เลยนะ อันที่สามก็คือกลับเศษเป็นส่วนนะคะ อันนี้คือการทำการหารนะ ครูนุ๊กทบทวนให้ตรงนี้นะคะ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะตอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ แปลงนะคะ อ่ะ ตอบตรงนี้ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ แปลงเหมือนกันเนาะ ก็ลอกโจทย์มาเลย โอเค อ่ะ ต่อไปข้อสองนะคะ เขาบอกว่ามีสมุดอยู่เท่าไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แผ่นใช่ไหม ใช้ไปแล้ว สองส่วนสาม ของเล่ม อ่า ถามว่ามนเนี่ยใช้สมุดไปแล้วกี่แผ่น อ่า โอเคเนาะ สังเกตคำนี้ ของเล่มใช่ไหม ของคือการอะไรนะ การคูณใช่ไหม ถูกป่ะ อ่า เล่มคือใช้มนใช้ไปแล้ว สองส่วนสาม ของเล่ม แล้วเล่มนึงมีกี่แผ่นล่ะ มี หนึ่งร้อยยี่สิบ แผ่น จริงๆหนูได้แล้วเนี่ย ก็คือ สองส่วนสาม คูณกับ หนึ่งร้อยยี่สิบ โอเคไหมคะ แต่ทีเนี้ยเด็กๆรู้ละ อันนี้คือการที่เราจำใช่ไหม ว่าจำว่าของเนี่ยคือการคูณ แต่วันนี้ครูนุ๊กจะให้เด็กๆเนี่ยเห็นภาพว่าวิธีคิดมันคือยังไงนะคะ อะไรคือ สองส่วนสาม ของหนึ่งเล่มเนาะ อ่ะ ไปดูกันเลยนะคะ อ่ะ ก็คือสมมุติว่าครูนุ๊กเนี่ยมีสมุดนะ สมุดของครูนุ๊กเป็นแบบนี้ ชึบ แบบนี้นะ สมุดของครูนุ๊กเนี่ยมี หนึ่งร้อยยี่สิบ แผ่น ตรงนี้คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ แผ่น แบบนี้นะคะ ทีนี้มนใช้ไปแล้ว สองส่วนสาม ของเล่ม ตรงไหนอะคะ คือ สองส่วนสาม ของเล่มตรงนี้หรือเปล่า หรือตรงนี้ หรือตรงไหน เราไม่รู้ถูกปะ เพราะฉะนั้นต้องทำยังไง ตรงไหนคือ สองส่วนสาม ของเล่ม ที่เขาใช้ไป เราก็ต้องแบ่งสมุดของเราเนี่ยออกเป็นกี่ส่วนก่อน สองส่วนใช่ไหม แล้วเราค่อยระบาย อ่ะ แบ่งออกเป็น สาม ส่วนก่อนถูกไหม ก็คือตัวนี้ แล้วเราค่อยระบายไป สอง ส่วนถูกปะ เราก็จะรู้ว่ามนใช้ไป คือต้องระบายถึงตรงไหนถูกไหมคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นครูนุ๊กจะแบ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ แผ่นนะ ออกเป็น สาม ส่วน หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ เห็นปะ อ่ะ ใช้ไปเท่าไหร่ก็คือสีเขียวถูกปะ สองส่วนสาม ก็คือใช้ไป สอง ส่วนจากทั้งหมด สาม ส่วน แบบนี้ โอเคไหมคะ ตรงนี้ก็คือส่วนที่มนเนี่ยใช้ อ่ะกี่แผ่นล่ะ ถูกปะกี่แผ่นเราก็ไปดูนะการคูณนะว่ามันจะคูณได้เท่าไหร่แล้วดูนะว่ามันตรงกันหรือเปล่ากับรูปภาพของครูนุ๊กนะคะ อ่ะ เราไปเขียนวิธีทำก่อนนะ สมุดเล่มหนึ่งมีหนึ่งร้อยยี่สิบแผ่น มนใช้ไปแล้วสองส่วนสามของเล่ม มนใช้ไปแล้วกี่แผ่นก็คือเอาสองส่วนสาม คูณหนึ่งร้อยยี่สิบถูกไหม จากตรงนี้ จากตรงนี้ที่เราทำไปเมื่อกี้ของคือการคูณถูกไหมคะ ก็คือเล่มก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบแผ่นเนาะ อ่ะไปคิดเลยว่าทำยังไง สองส่วนสามคูณหนึ่งร้อยยี่สิบนะ เลขอะไรที่มาตัดกันได้เห็นไหมตรงนี้ ข้างล่างกับข้างบนสามารถตัดกันได้ใช่ปะ มีเลขอะไรที่หารหนึ่งร้อยยี่สิบและสามได้ลงตัว ก็คือเลข สามถูกไหมอ่ะเอาสามหารตรงนี้ได้เป็นหนึ่ง สามหารหนึ่งร้อยยี่สิบได้เป็นเท่าไหร่ อ่าหนูก็หารเลยนะคะ สาม สี่ สิบสองใช่ไหมลบกันตรงนี้ได้เป็นศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ลงมาเนาะสามคูณเลยได้ศูนย์ก็คือศูนย์ถูกไหมคะลบกันก็ได้เป็นสี่สิบตรงนี้ โอเคปะ อ่ะแล้วสี่สิบไปทำอะไรกับสอง ก็คือไปคูณสองถูกไหมก็จะได้เป็น แปดสิบ แผ่น นะคะ อ่ะตอบตรงนี้แล้วนะคือแปดสิบแผ่น แปดสิบแผ่นแบบนี้นะ อ่ะ เราไปดูตรงรูปของเราเพราะฉะนั้นตรงนี้มนก็คือใช้ไปแปดสิบแผ่นนะ คือสองส่วนนี้คือแปดสิบใช่ปะถ้าคุณนุกถามว่าส่วนเดียวส่วนตรงนี้ส่วนเดียวคือเท่าไหร่ สองส่วนคือแปดสิบส่วนเดียวก็คือ สี่สิบถูกไหม อ่ะอันนี้คือส่วนเดียวคือสี่สิบ ส่วนเดียวคือสี่สิบเห็นปะ สังเกตอะไรไหม ตรงเนี้ย สี่สิบบวกสี่สิบคือส่วนที่เขาใช้ก็จะได้แปดสิบตรงนี้ หนังสือเล่มนี้มีทั้งหมดกี่ส่วนเออมีกี่แผ่น สี่สิบบวกสี่สิบบวกสี่สิบได้เป็นเท่าไหร่ ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบพอดี เห็นไหมคะ ก็คือถ้าเป็นรูปแบบแบบนี้นะ ใช้ไปของเล่มของเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็คือการคูณนะคะ โอเคเนาะ เข้าใจนะคะ